อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปครับครับ
คุณครับคุณครับ คุณทำกระเป๋าเงินหล่นไว้อะครับ
ขอบใจ เดี๋ยวก่อน ฉันขอดูในกระเป๋าก่อนว่าเงินฉันหายไหม
ครับ
เฮ้ย เงินในกระเป๋าตังค์ 2,000 ฉันหายไปไหน แกเป็นคนเอาไปใช่ไหม
ผมไม่ได้ขโมยไปนะครับเมื่อกี้ตอนคุณลุกออกมาผมเห็นมันวางอยู่ผมก็เลยรีบเอามาคืนคุณนะครับ
ก็แกเป็นคนเก็บได้ แกนี่แหละเป็นคนขโมย
ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้เอาไปจริงๆถ้าไม่เชื่อคุณค้นตัวผมดูก็ได้ครับ
ฉันไม่ควรได้เสียเวลาหรอกไปโรงพักกับฉันไป
เดี๋ยวก่อนครับคุณ ไงดีวะ งานก็ต้องรีบไปสัมภาษณ์ ก็ได้ครับเดี๋ยวผมคืนให้ นี่ครับ เฮ้ย กระเป๋า เฮ้ยอยู่นั่น โถ่เว้ย
เกต
นี่แกอย่าบอกนะว่านี่ผัวแกอะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ เราเป็นเพื่อนกัน
ฉันก็นึกว่าผัวแกซะอีก สมัยเนี้ยแกต้องหาผู้ชายรวยๆนะ แกดูสภาพเขาสิ ฉันว่าไม่มีตังค์หรอก
ที่รัก แพมซื้อข้าวมาเผื่อ แพมรู้ว่าเกตเป็นคนประหยัด เช้านี้ต้องกินแต่ขนมปังแน่เลย เกตเอาไปกินนะ จะได้มีแรงสัมภาษณ์งานไง
ขอบคุณนะ
ไปกันเถอะ
นี่คุณ ตอนที่คุณกรอกใบสมัครมา ไม่อ่านรายละเอียดให้ดีก่อนเหรอครับ บริษัทเรารับพนักงานที่จบปริญญาเท่านั้น เชิญคุณกลับไปได้ครับ
คุณครับ ถึงผมจะไม่มีใบปริญญา แต่ว่าผมเชื่อว่าผมทำงานนี้ได้ดีเลยนะครับ คุณช่วยให้โอกาสผมหน่อยนะครับ
ไม่ได้ครับ เชิญกลับไปได้แล้วครับ
เล็ก เดี๋ยวคนนี้ผมสัมภาษณ์เอง คุณออกไปก่อน
ได้ครับ
วันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมลืมเงินไว้ในรถ คุณไม่ได้เป็นคนขโมย
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณหาเจอก็ดีแล้ว
อ๋อ นี่ครับ ผมคืนเงินให้ แล้วพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะ
จริงเหรอครับ นี่คุณพูดจริงๆเหรอครับ
จริงสิครับ ผมรู้ว่าคนดีๆแบบคุณสามารถทำให้บริษัทเติบโตได้ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ แพมแกได้งานแล้วนะ
จริงเหรอ
จริงสิ
แพมดีใจด้วยนะ
แพม นี่ มันกระเป๋าที่เกดโดนขโมยไปนี่ แพมไปเก็บได้ที่ไหนหรอ
ก็มีคนใจดีเขาเก็บมาให้
คนใจดี
ขณะนี้มีคนเก็บกระเป๋าตังของคุณเกตได้ กรุณามารับที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แก รอนี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันมา
นี่แกจะไปไหนแพม แพม
เกตเป็นคนดีก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วแหละ
ขอบคุณนะ เออ ตอนที่แพมอยู่กับเพื่อน เพื่อนแพมเขาดูถูกเกตขนาดนั้น แต่ทำไมแพมถึงยังเรียกเกตว่าที่รักล่ะ
ก็แพมรู้ไงว่าเกตเป็นคนยังไง แพมไม่เห็นต้องอายเขาเลยว่าเกตจะแต่งตัวแบบไหน แพมควรที่จะภูมิใจมากกว่าที่มีแฟนเป็นคนดี
จ้า เดี๋ยวเย็นนี้แพมอยากกินอะไรอ่ะ เดี๋ยวเกตไปทำให้กิน
เราไปกินชาบูข้างนอกกันไหม แพมอยากกินตั้งนานแล้วอะ
ไม่มีตังค์นะเนี่ย